สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันนี้เช้าวันที่หกนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ เวลา เจ็ดโมงสิบห้านาทีนี่เอาเรือลงน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ วันนี้ออกเดินทาง จากโบ๊ทแลมมาคนเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวไปรับเพื่อนนะครับ บัดดี้ที่ จะไปด้วยกันที่ท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง นะครับ ก็วันนี้จะไปตกปลากันบริเวณ ตะวันตกของเกาะแก้ว นะครับ พื้นที่บริเวณนี้ <coughs> หลักๆก็ ก็คือปลาเก๋า นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะจะได้เก๋าอะไรกลับมาบ้างนี่เดี๋ยวเราก็ต้องมาวัดดวงกัน นะครับ <coughs> แต่ก็จะพยายามเต็มที่นะครับวันนี้ หวังว่าเราน่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องมาคอยชมกันนะครับ สัก เที่ยงเที่ยงเดี๋ยวไปถึงอ่าวฉลองเดี๋ยวรายงานกันใหม่ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ท่าเทียบเรืออ่าวฉลองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมารอรับเพื่อนนะครับ วันนี้เราจะวิ่งไปกับเรือเยลเอ็มนะครับ ไปตกใน แนวแนวเดียวกันนะครับ ก็จะไปหาปลาเก๋าด้วยกันนะครับสองลำ มาดูว่า วันนี้ จะมีอะไรได้มาบ้างนะครับ ครับตอนนี้เราก็ออกจากท่าเทียบเรืออ่าวฉลองนะครับ กับอดัมนะครับ Thailand Fishing Mall นะครับ โอ้โหคู่บัดดี้ตกปลาประจำเรือผมเลยนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปหาปลาเก๋า ไม่รู้ว่าจะได้ตัวสักขนาดไหนบ้างนะ แต่ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดครับในวันนี้ นะเรามีเพื่อนร่วมทางเพื่อนอดัมไปคนหนึ่งนะครับสามคนนะครับผม วันนี้ เย่อ๋อ เดี๋ยวสู้ๆครับวันนี้ นะครับ สู้ๆครับวันนี้โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ
โอ้ อะลูกหมูหนึ่งตัวครับกำลัง
หัวลายหัวลายตรงนี้
真钓，
哦，真的。
真钓的力气很大的，但不是那个机器。โอ้โหกัปตันนี่ เหาะมาเลยนะ มาถึงก็เอาเลยนะ
อ๋อ อ๋อไซกิโลมีแน่
เป็นขนาดนั้นไม่ใช่หนึ่งกิโลแล้ว
มาแล้ว โอ้ยอะไรอะดำ เฮ้ย หัวลายไหมหัวเทียบหัวลาย
พออะไรพออะไร พออะไรพออะไรครับ
หัวลายมาแล้วโอ้
พออะไร ชิ้นเดียว
โอ้
ลงมาไม่ไม่ได้แล้วโอ้
อืมมาแล้วหนึ่งอืม อืม มาแล้วติดแล้วเนี่ย อืม อืม สองแล้ว เข้าเต็มเต็มเลยดำกำลังไหลเข้าเต็มเต็มเลย แป๊บนึง มีแล้วเนี่ยมีปลาแล้วเนี่ยของพี่ก้องอะ มาแล้วครับตัวเล็กๆสองตัว สงสัยเก่าเพิงมั้งอะดำ โอ้นี่นี่เข้าเชื้อดีเลยอะตอนเนี้ย โอ้เสียดายของเพื่อน เอาขึ้นตอนนี้โอ้แน่นๆเลย สองตัว หืม ส้มไหมอ่ะสามตัว โอ้โหเอาดิ <laughs> เออ กลับบ้านได้
哦，全是死的。
มันมีใช่ไหม
อืมโดนแล้วอืม อืม อืม
เอาเลย
อืม
เอาเลยใช้รถไฟครับ
ใช้ยังไงอ่ะ
นั่นแหละหมุนไปข้างหน้า
ไม่ไป
ไม่ไปเหรอ
อืม
โอ้ย ไม่ไป แล้วมีมีมี ที่ที่ที่หน้าจอมีไม่มีอะไรเหรอ
ศูนย์ศูนย์
นี่ฉันก็ก็หมุนอันนั้นได้ใช่หมุนขึ้นมา
ออกมาแล้ว ได้ไหม โอ้โอ้ เก๋าส้มอีก เนี่ย ไม่ใช่เก๋าลิงแล้ว ตกปลาขี้โกงครับวันนี้ มาหมายแถวนี้ ปลาเก๋านี้ไม่พลาด จะเอาปลาเก๋าต้องออกมาอย่างนี้ อยู่ข้างในไม่มีหรอกฮะ โอ้มาแล้วสองตัวด้วย โอ้โห มาแล้วมานู้นสองตัวนะครับเก๋าส้ม ของผมก็สองตัวเหมือนกันครับ เห็นมาอยู่ข้างใต้แล้ว
ตัวใหญ่ด้วยคนนี้ก็
โอ้โห
ดูอ่ะพี่ก้องอ่ะ
อะไร
ดูแล้ว
หลุดแล้ว โอ้ ดูดูดู ดูครับเพื่อนเพื่อนดู โอ้ เออมีน้ำหนักตัวนี้มีน้ำหนักโอ้โหโอ้โหโอ้โห
不用跳蟹的吗？不用跳蟹，石斑鱼跳蟹的它钻洞。
โอ้มีน้ำหนักนะครับตัวนี้
这条应该有点大。
โอ้โอ้โอ้ โอ้ ระวังระวัง
但是感觉
มายังตัวนี้มายัง มีน้ำหนักนะครับตัวนี้
哦，谢谢。
เอาแต่น้ำ
太重了。
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม มาแล้วนะครับมาแล้วตัวเดียวด้วย หนักอย่างนี้แต่ตัวเดียวนะครับ
เอาส้มครับ
หืม อะไร
สีแดง
ฮะ
สีแดง สอง
สีอะไร
ตัวสองตัว
ฮะ ตัวอะไร โอ้เฮ้ย ทำไมตัวใหญ่นะ เฮ้ย โอ้ โอ้โห
อัลลอฮ์เจ้าเจ้าใส่ผัก
เดี๋ยวสายขาดเดี๋ยวสายขาดเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่เที่ยวไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ผักนั่นน่ะ
เดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวอดเดี๋ยวอด โอ้โหตัวนี้อ๋อ โอ้ โอ้ ไม่ธรรมดา เห็นเขามาตกปลาเก๋ากันสองสามวันนี้ตะวันตกเขาได้กันเยอะ ครั้งนี้ก็เลยมาขอลองดูบ้างนะครับ มันก็ได้จริงๆอ่ะ จะได้มากได้น้อยก็ได้กินอ่ะ นะนี่หย่อนลงไปตะกั่วถึงพื้นแล้วนะครับ อ๋ออ๋อเออโดนครับโดนแล้วครับ เอ้ย โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห เก๋าเก๋าต้องเอาขึ้นฮะปล่อยไว้นี่รับรองเข้ารูฮะ ได้แล้วเนี่ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ตัวนี้ โอ้ยมีน้ำหนักครับมีน้ำหนักเก๋าส้มเก๋าส้ม เดี๋ยวต้องค่อยๆเอาขึ้น โอ้ รอกไฟฟ้าตัวเล็กนะครับยังใช้งานได้ดีอยู่ โอ้โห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  โอ้โห ลงถึงก็โดนเลยอะดำ อ้าว โอ้โหโอ้โห โอ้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  โอ้โห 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 ยังวิ่งอีกเหรอ เก๋าอะไรอะเนี่ย แรงดีจัง
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว เอาส้มเอาส้ม เอาส้มใหญ่โอ้โห
ฮะ ตัวใหญ่เหรอ
ผมตัว อย่างครับ
โอ้โห สองตัวเลยเหรอ
ผมตัว
อ๋อ
有超市
โอ้โห
โอ้ยมิโตะ
มีเก๋ามันด้วยไหมหรือดอก
ขออะไรอ่ะ
โอ้โห
อยู่ผมผมป่ะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ผมบ้า
ฮิฮิ ฮู้ ฮู้ฮู้
不大不大，但是两
โอ้ย โอ้โหอ่า
越大越大。
อ่า อ่า
โอ้โห เข้าตัวเท่าหลังหมูเลยอ่ะพี่ตรงนี้
เออ มี ตัวไม่ใหญ่ โอ้โห พลาดไปโดนนี่ไม่ได้เลย
什么？哦，
โอ้โอ้ยมีปลามาสวนโอ้ยปลามอง
拿着拿着拿着没事。
โอ้ยปลาอะไรอ่ะวิ่ง โอ้เอาแล้วโอ้ยปลามองวิ่งโอ้ ปลาอะไรไม่รู้
哦，你能看到？
เล่นเล่นเล่นสายหน่อยเล่นสายหน่อย เดี๋ยวพี่ก้องรีบเอาขึ้นก่อนโอ้ โอ้ยวิ่ง
他不动了。
โอ้ยอินซีหรืออะไรอะวาฮูหรืออะไรอะ โอ้เดี๋ยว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 นี่มาแล้วสองตัว
哦，这样这样。
有还有吗？还在吗？你要赶快说。
算了，这个没锁锁上了，你
ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
哎，
ยังอยู่ไหมอยู่
有有。
นู่นวิ่งอยู่วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ ปลามง ปลามงอ่ะ กี่ที โอ้ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา กี่ที โอ้ ไม่ใช่กี่ที ปลาโอ
โอ้ 我看没事，
เดี๋ยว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 
耶，没事啊。
ไม่ใช่ปลาโอ ติดข้างมา เดี๋ยว อาดามาเกี่ยว เกี่ยวเข้ากระติกเลยนะ เลือดเยอะอันเนี้ย
哦。
โอ้โห วิ่ง
เยอะเยอะ 把这个打开吧，直接放里面
啊，
来，因为这个血太多了。
到这里面
是不是中途接口了？
对，应该是两条。
你搞了一条那个什么，你估计搞条那个烟仔。
ได้ปลาแล้วครับตอนนี้ โอ้นี่ครับ เฉยขึ้นปุ๊บ ก็มานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าปลาอะไร ดูแล้วไม่น่าจะใช่เก๋าลิง โอ้ปลาเก๋าก็ไม่น่าใช่แล้วเนี่ย
เต็งๆน่าจะเป็นไม่ได้นะ
ฮะเออสีแดงสีแดงเป็นไปได้
说不定是要红的。
ว้า เหนื่อยนะครับน้ำแปดสิบ มายัง ยังไม่เห็นตัวนะ อ๋อ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้เก๋าส้มอีกไหม
看到了，
มาแล้วนะครับสองตัว ที่แน่ๆนะครับสองตัว ไม่รู้อะไรมาแล้วเก๋าส้มกับปลาวัวโอ้โหเก๋า เก๋าส้มตัวใช้ได้เลยครับ ไม่ธรรมดานะครับ โอ้ ตัวนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ฮะ ไม่ธรรมดานะอันเนี้ย โอ้โห
ว่าอะไรครับ
การใช้ได้นะตัวนี้
เราส้มอ่ะ
อ่า ถ้า ขนาดกลางสองตัวเลยอะ
เอาไปเยอะไว้อะ
โอ้ หนักหนัก นี่ขนาดหมุนช้าเนี่ย โอ้ย โอ้โห
อะไรอ่ะ
โอ้
อะไร
โอ้โห
ลูกหมูเหรอ
โอ้ยสีแดงเบ้อเร่อเลย
สีแดงเหรอ
โอ้ย
带到什么鱼啊？
三个红哎呦！
哦，
เอาไปเดียวเอาไปเดียว
有点大吗？
ไม่เคยได้ตัวใหญ่อย่างนี้เลยอ่ะ
ฮะ
ไม่เคยได้อย่างนี้มาก่อนเลย
ยังไม่ใหญ่
哦，
โอ้โห
โอ้โห พระเจ้าหาซ่อมอีกตัว
哇，这个。